ครับ เขาเอิ้นหน่อไม้หยังแม่นี่
หน่อไม้ไผ่
รู้อยู่หน่อไม้ไผ่ เขาเอิ้นอีกชื่อหนึ่งแม่ที่เพิ่นเอิ้นแม่ หน่อไม้เก่าแม่นบ่
บ่นะ เอิ้นแต่หน่อไม้ไผ่นี่แหละ
หน่อไม้ไผ่ แม่นบ่ หน่อไม้ไผ่บ่ โอ้
หน่อไม้ไผ่ หน่อไม้ฮวกไปซิเนาะ
เออ หน่อไม้ฮวก นี่ครับพี่น้องครับ ป๊าด
นี่หน่อไม้ไผ่ หน่อไม้ฮวกก็ต่างหากหน่อไม้ฮวกอะ
นี่ หน่อไม้ฮวกสิเป็นใส่ถุงสิบ่
แม่น
อ๋อ นี่ไม้ฮวก นี่หน่อไม้ไผ่มันเถาะ เอามาเทิงเขาแม่นบ่แม่มันนี่
แม่น
ฟังแม่เล่า เอามาเฮ็ดหน่อไม้ส้มแม่นบ่นี่
หน่อไม้ส้ม โอ้ หน่อไม้ดอง
อันนี้เฮาฝานเปียกมันเถาะ
เสาะคิ้วมันบัดน่ะ
สอคิ้วมันออก
เสาะอันบ่งามมันออก
เออ
กาบมันน่ะ
ครับ โอ้ ที่มันติดดิน กาบมันแข็งๆหน่อย เฮาเสาะออกก่อนมันเถาะ นี่นะครับพี่น้องครับ เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินพี่น้องเอ้ยครับ ได้หน่อไม้ไผ่มาจากเทิงเขาพี่น้องครับ เขามา ปอกเปียกออกพี่น้อง ปอกเปียกสะอาดๆแล้วเฮาก็มาล้างน้ำ ล้างทำความสะอาดแม่นบ่บัดนี้
แม่น
ล้างทำความสะอาด โอ้ พี่น้องครับ มันมีแต่หน่วยยอดงามๆพี่น้องเบิ่ง เบิ่งครับพี่น้อง เออ โถ่ พี่น้องเบิ่งครับ พุ่นน่ะ ป๊าด หนักหนักพี่น้องครับ เฮาไปแกงไปต้มได้บ่นี่ หน่อไม้หมู่นี่
ได้ มันหักกันน้ำจืด
โอ้ มันขมมันเพาะ เฮาต้องต้ม เฮาต้มนานๆมันเถาะแม่นบ่
ต้มโดนๆ
ต้มโดนๆ จังสิแกงกินได้แซ่บมันเถาะ แม่น โอ้ แล้วหน่อไม้ส้มมันคือบ่ขมซั่นล่ะ
บ่ขมแล้วมันดองเลยเด้
โอ้ มันดองไว้ โอ้ เพิ่งฮู้เด้นี่พี่น้องครับ พี่น้องบางท่านอาจสิเพิ่งฮู้คือกันกับผมเนาะพี่น้องเนาะ นี่แหละครับ มันอันหน่อไม้อันไผ่นี่มันขมพี่น้อง ขมบ่อยเฮาเอาเฮ็ดดีๆแล้วมาดองมันก็เซาขมพี่น้อง แต่ว่าคันเฮาเอาสิเอาไปต้มกินเลยพี่น้องก็ต้องต้มหลายน้ำแม่นบ่
ต้มโดนๆ
ต้มโดนๆ แล้วก็เอาน้ำออกหลายน้ำแม่นบ่ คั้นออก
ไว้ดีๆ ที่ละ
เตี้ย โอ้ พี่น้องครับเบิ่ง ลาวเฮ็ดหน่อไม้ส้ม เดี๋ยวคลิปต่อไปผมสิให้พี่น้องเบิ่งครับ ลาวฝานเป็นหน่อไม้ส้มให้พี่น้องได้เบิ่งครับ นี่ครับ โอ้ แล้วพอลาวอั่นปอกเปียกมาจากเขาหรือตัวนี้แม่นบ่นี่
แม่น
ปอกเปียกมาเลย อ๋อ เราก็มาหลายแท้วะ ก็บ่หลายปานใดเนาะ สองสามถุง สองสามมันถุงใหญ่ๆนี่ครับ สองสามถุงใหญ่ๆ โอ้ ครับ นี่ครับ การทำอยู่หาอยู่หากินอีสานบ้านเฮาพี่น้องครับ เฮ็ดหน่อไม้ส้มจากหน่อไม้ไผ่เทิงภูเขาพี่น้องครับ เทิงพี้เป็นหน่อไม้ฮวกพี่น้อง เพิ่นหน่อไม้ฮวก เอามาเฮ็ดเป็นหน่อไม้ถุงครับ พวกนี้จะหวานอ่อนครับ แต่ว่าหน่อไม้ไผ่นี่มันสิหน่อใหญ่พี่น้อง หน่อใหญ่รสชาติมันจะขมๆจักหน่อยครับ เพิ่นจะมาเฮ็ดเป็นหน่อไม้ส้มครับ เบิ่งกรรมวิธีการผลิตพี่น้องว่าแม่เพ็งเพิ่นสิเฮ็ดจั่งใดหน่อไม้ส้มสู่พี่น้องกินนำกันครับ นี่ครับเป็นตัวอย่างครับ ที่เพิ่นเฮ็ดไว้พี่น้อง ตัวอย่างครับ นี่ครับเป็นตัวอย่างพี่น้อง เพิ่นใส่ถุงไว้ดีๆพี่น้องเบิ่งครับ นี่ครับ ใส่ถุงอัดใส่กล่องใส่ขวดงามๆพี่น้องเบิ่งครับ นี่ครับตัวอย่างครับ เบิ่งอันต่อไปพี่น้องว่าลาวสิเฮ็ดจั่งใดพี่น้องเบิ่งครับ นี่ นี่ครับ ใส่ขวด น้ำกินพี่น้อง ใส่กระปุกพี่น้อง บู๊ พี่น้องครับ ชุดนี้แหละพี่น้อง ผมจะเอาขึ้นไปนำครับ แบ่งให้สู่พี่น้องกินไปกินนำกันครับ คลิปนี้บ่าวกำธรสวัสดีครับ